เนี่ย อัดอะไรเนี่ย เอาคลิปอะไรมาให้กูดูเนี่ย โอเคพิธีแน่นมากค่ะเมื่อคืนไปมาจริงหรอจริงไหม หนึ่งในสามของสุพรรณเลยนะคะพิธีแบบนี้ไม่ได้มีกัน ได้ง่ายๆนะจ๊ะต้องพูดตามตรง อ่ะเอฟเรียบร้อยขอให้โดนค่ะโอเค ใครโอนแล้วเดี๋ยวฉันแจกก่อนเลยหนึ่งเส้น อ่ะดูไลฟ์ทางตอนนี้พิธีขนลุกมากค่ะเจ๊เน็ตไม่ค่อยดีด้วย ใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วเดี๋ยวแจกหนึ่งสลึงให้เลยมา ขอคนที่แบบว่าอยากได้แสดงว่าคนที่โอนแล้วเนี่ยเขาอยากได้จริงๆเดี๋ยวแจกเลย อ่ะโอนแล้วขอให้โชคดีสุ่มเลยจ้า สุ่มเลยฉันสุ่มเลยคนแรก เออ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
จ้า
เธอจากแฟดเอ็กเพรสจ้า
จ้า
คุณพี่อยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่สมุทรปราการค่ะ
พอดีว่าหนูจะเอาของไปส่งอะค่ะ
ค่ะ
อยู่ตึกหนึ่งศูนย์สี่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้หนูยืนอยู่หน้าห้องอะค่ะจะมาส่งทองอะค่ะเป็นทองของเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ
จริงหนูไม่รู้ กำลังนั่งขายของอยู่
อะไรนะคะพูดพูดใหม่พูดใหม่
กำลังนั่งขายของอยู่เพิ่งเย็บเมื่อกี้นี่เลยค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยยืนอยู่ตึกศูนย์สี่อะค่ะถูกไหมคะเอื้ออาทรสุวรรณภูมิสองหนูจะมาส่งของอะค่ะ อะไรนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่ะยังไงนะ
กำลังนั่งอยู่ จ้า
เอฟอะไรมานะ
เอฟกล่องสุ่มร้อยหนึ่งห้าศูนย์ค่ะมีเก้าค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์คืออะไรคะร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคะ
จ้าใช่ค่ะ
ส่งฟรีไหมคะ
ส่งฟรีค่ะ
อ่าโอนโอนเงินบัญชีอะไรคะ
โอนเงินบัญชีเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดค่ะ
ถูกต้องค่ะ เอฟ อาร์ F เรามากี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้ว
อ๋อจะบอกว่าอ่าหนูพี่พี่ชื่อสายลุงไหม
ใช่ค่ะ
พี่สายลุงพอดีว่าหนูสุ่มตอนนี้หนูไลฟ์สดอยู่นะคะ
ใช่ค่ะนั่งดูอยู่
ตอนนี้หนูสุ่มขึ้นมาหนูสุ่มขึ้นมาแล้วคราวนี้ หนูมา ตกมามาจกเจอพี่พี่ได้หนึ่งสลึง
อ๋อ นี่เธอจังเลย
พี่หนึ่งสลึงนี่เจ็ดพันแปดแล้วนะวันนี้หนูซื้อมาเนี่ยทองขึ้นมากเลยอ่ะ
จ้า
เออได้เงินแล้วเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามามาหุ้นกันซื้อขีปนาวุธหน่อยนะทองขึ้นเคารพกันเนี่ยทองแพงมากเลย
อ๋อ
ดีใจไหมขายของขายอะไรอ่ะถามหน่อยถามหน่อยขายอะไร
ดีใจมากเลย ออกเป็นลูกจ้างอยู่ร้านปลาเผาค่ะ
ปลาเผาปลาอะไรอ่ะมีมีปลาทับทิมไหมคะ
มีแต่ปลานิลค่ะ
อ๋อมีแต่ปลานิลโอเคหนูจะโทรมาบอกว่าพี่อ่ะได้หนึ่งสลึงนะ
โอ้ยดีใจจัง
หนึ่งสลึงอ่ะตอนนี้หน้าร้านอยู่ที่เจ็ดพันแปดนะพี่
ค่ะ
อันนี้หนูบอกไว้ก่อนเผื่อพี่ได้ไปแล้วพี่จะเอาไปขายอันนี้หนูไม่ว่านะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยเจ๊ขอบคุณมากเลย
ค่ะและหนูบอกอย่างหนึ่งคือพี่ถ้าได้รับพัสดุจากหนูแล้วพี่อัดวิดีโอไว้ให้หนูด้วยนะคะเผื่อของหายของไม่มี
จ้าจ้า จ้า
ของเสียหายนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ย
ลูกจ้างร้านปลาเผาอุ้ยน่ารัก อ่ะ ได้แล้วคุณสายลุงอยู่ไหนวะส่งสินค้ามาสมุทรปราการลูกค้าน่าสงสารมากหนึ่งโควิดติดโคตรบ่อย เดี๋ยวเคอรี่ส่งไอ้เดี๋ยวแฟดส่งเข้าไม่ได้เพราะอะไรเขตบางพื้นที่ปิดไม่ให้สมุทรปราการกับชลบุรีเนี่ยคือมีปัญหาเรื่องขนส่งบ่อยมากติดโควิดติดนั่นติดนี่ปิดอาเมืองปิดนู่นนี่นั่นคือน่าสงสารมากนะฮะ อีห่าลากเมื่อวานฉันให้หนึ่งไม่มามาวันนี้หนึ่งหกออกมาแล้ว